ไม่ได้ที่อะไรเลย พูดจริงจากใจ
โอเค C2 ยังรอดอยู่ครับ C2 ยังรอดอยู่
คนที่จริง สวย
ตอนเนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่พี่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อนนะพี่อยากจะลองทำดูอะ โอเคของเรายังของที่พี่กู้มายังอยู่ครบเลย แต่ตอนเนี้ยเราไม่มีดินปืนเลยเว้ยการคือเราทำปืนทำอะไรไม่ได้แล้วอุปกรณ์ทำปืนอะ
เชื่อผมเชื่อผมเชื่อ
แล้วก็ตีนกบอะไม่ไอเชี่ยมึงรู้ว่าแม้แต่ตีนกบอะมันยังเอาไปอะมันเอาไปหมดเลยอะ
ผมเชื่อผมเชื่อ
เฮีย
กูจะฆ่าได้หมดกูจะล้างแค้นกูจะเอา
การ์ด C2 เรายังอยู่เว้ย
จะมาจะทำซีสองเหรอ ผมไม่เอา
ไม่ได้จะทำเว้ยหมายถึงว่า C2 เรายังอยู่ พี่จะไป
ก็ถือว่าเป็นสัญญา
พี่จะเป็นตัวเปล่าไปก่อนดีกว่าวะพี่จะไปดู H1 อะ
แล้วแต่
ไม่มึงจะไปปะล่ะ
ไม่ไปอะผมอยู่เฮดแปด
เราจะสร้างบนบวกจริงๆอะนะ กลับไปดู i7 ดิ i7 มีบ้านอะไรปะ
ลองสักครั้ง ไอ7 เจน 10โอเคได้
เป็นเอ้ยดู i8 ดิดู i8 ดิพี่อยากสร้างบ้านอยู่ i8 อะ อีเลน่าไอเชี่ยน่าอีเลน่านะอีเลน่านะมันอยู่ในเซิร์ฟนะมันพิมพ์นะเออ
เออ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ไอเชี่ยแล้วแม่งอย่าง toxic อะ เฮ้ยไอสตีฟก็อยู่ไอ้การ
ใช่ไหม
เออไอสตีฟเพื่อนไอแบ็กอะ
โอ้ย เหี้ยตัวกระดังเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนแบล็กเลย พี่บอสมันมีบ้านเล็กๆเล็กๆและร้าอยู่สองหลังแต่
ระดับไหนประตู
ลักษณะเหมือน เป็นประตูเหล็ก
เล็กๆลายๆอย่าไปดูถูกเล็กๆลายๆนะเว้ย เล็กๆลายๆเราเคยโดนกันมาแล้วเลยคนละนัดอะ
เป็นประตูเหล็ก เอ มีหลังในประตูเหล็กสองเป็นประตูเหล็กสองเป็นแบบ บานสองอันติดกันแล้วก็
ชื่อสตีฟ
มีบาน เล็กๆหิน
เออไอ้แบ็คมันไทยเฮียสตีฟเป็นคนไทยสัส
หลังเดียว
เฮียศัตรูเราไอ้เชี่ยนั่นหายไปเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยโซวอนเฮียอะไรไอ้วิวน่ะ
โดนถล่ม
เออโดนถล่มแล้วหายไปเลยสัตว์ ไอ้การพี่ว่า H1เหอะ
คือ
ไปอยู่ H1 วะ
สร้างบ้านเฮดหนึ่ง
บ้านนะพี่เริ่มแล้วเว้ยแต่พี่อยากให้มึงวิ่งไปดูก่อนพี่ได้ขนของจากนี่ไปเว้ย พี่ไม่อยากแบบขนไปนี่ได้ขนแบบทีเดียวไง
ผมบอกพี่ได้พี่บอกใช่เลย
เอ๊ ตกใจเลย
เออ เยี่ย
เดี๋ยวให้พี่ดูอีกคนนึงไอ้สัตว์จังหวะบ้านหายอ่ะ
แล้วคนอย่างกันทานน้องติดนิ้ว
เชี่ย
แล้วขึ้นเพลงเลยวายไว้รักเกวันวานเคยเรา
มึงเอาไปลง TikTok ไว้ไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยแล้วต่อหน้าต่อตาเลยแต่ยังดีนะเว้ยที่พี่นี่เว้ย
นี่ไงร้องเพลง
แต่ยังดีนะ
ซานุเชมบานอาอา อาเออลีอยู่ว่าอยู่ว่าอยู่เส้นทาง
บ้านมันอยู่ไหนวะเฮ้ยแล้วเฮ้ยไอ้แบดดี
อยู่วินาวินโนวิจะโฟนจะเส้นดำ
ตอนเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าไอ้อีดอกที่อีสามมันเป็นพวกกับใครบ้างอะแต่พี่คิดว่ามันไม่น่าใช่คนไทยหรอกเว้ย
อ่ะ
คิดว่านะ
ตอนนี้ผมเดินทางอยู่คนเดียวอะไร
กัด กัดสนใจทำธุรกิจไหมวะ
ธุรกิจอะ
เราจะผลิตดินปืนเว้ยเราเอาไปค้าขายไปแลกกับเหล็กเว้ย แลกกับฝาไง เอาดินปืนไปแลกกับฝา
ได้หมด
ฝาพันอันดินปืนพันอัน
ขอแค่ได้ข้ามมันก็พอ
มึงคิดว่าไงวะ
เลยบอสผมออกแบบเป็นบ้านกับไอพีแล้วเมื่อวันเนี้ย
แล้วมึงเห็นจุดบอดของบ้านหลังนั้นเรียบร้อยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวผม
มันปีนอย่างนั้นได้
เออจะปีนได้ เดี๋ยวผมจะวาดแผนบ้านให้พี่บอสดู
เย็ด
ว่าเป็นบ้านเป็นยังไง ผมบอกเลยเป็นบ้านผมโคตรเกรียน
ไอพี่มันจะขี้เกียจหาฝาเพราะว่าฝารอบนี้ต้องหาเยอะจัดอะเพราะว่าโต๊ะเราไปหมดเลย โต๊ะเราที่เหลือตอนนี้คือเหลือแค่ repair table เนี่ยแล้วก็โต๊ะยาเลยอะ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
กลัวแม่งขี้เกียจขึ้นมาเลย ขาดดินปืนไอ้เหี้ยตอนนี้เราขาดทุกอย่างอะอุปกรณ์ทำปืนเลยยังไม่มีเลยเว้ยกัด
ง่ายๆคือเรากลับไปจุดเริ่มต้น
เออกลับไปจุดเริ่มต้นที่มีของเยอะขึ้นมานิดหน่อย
แยกกันฟาร์มครับแยกกันฟาร์มตอนนี้คือต้องแยกกันอยู่ก่อนนะครับทุกผู้ชมตอนนี้คือเราต้องแยกกันอยู่ก่อนเพราะถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกัน
กำไปไหนไม่ไปเฮดหนึ่งเหรอ มึงเลี้ยวไปไหน
เออ ผมมาเก็บขยะ
ไม่มึงไปเช็คเฮดหนึ่งอะดิพี่จะได้ขนของพี่เดียวไง
ไป
พี่รอกะจะขนของอยู่เนี่ย
1 hour later.
ดำปีได้ตัวผม นึกว่าไอโชว์สปีด
เนี่ยใกล้ๆเรามันมีหลังหนึ่งเดี๋ยวเราต้องทำลายหลังเนี่ย
โน่นบนภูเขาก็มีเบอร์เริ่มเลย
แต่พี่กลัวให้มันอยู่ใกล้ไง ครับไอ้เหี้ยเปิดประตูมาจ้าเอ๋ปุ๊บเห็นเราไอ้นี่กันอยู่อะสวยเลย รอถามพี่เหลือสี่อะไรเงี้ยมึงอย่ามาตายกลางน้ำในสัตว์ไม่ขำนะ เหลือสามแล้วมันลดเร็ววะ
ว่าคุณใช้พลังงานเยอะคุณต้องใช้แคลอรี่
คือเมื่อวานอะตรง V2 อะก่อนที่บ้านเราจะหายครับมันมีเปรตสองตัวไว้แบบพี่คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านไม้อะ <laughs> เพราะว่ามันยืนมองบ้านมันอะเหลือได้คือเหลือได้กำแพงอะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วมันก็แบบงั้นทีนี้มันเห็นพี่เฝ้าบ้านอยู่แม่ก็วิ่งมาแบบเอาขอจอยได้ไหมไอ้เหี้ยพี่ก็ไม่ให้จอยไป
แล้วก็ไปไหนต่อแล้วก็ไปไหน
ทีนี้มันก็ว่ายน้ำทีนี้มันก็แบบงั้นมันก็วิ่งรอบบ้านแล้วพยายามจะปีนเข้าบ้านให้ได้แล้วก็โดนลวดหนามแทงไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ถอดใจว่ายน้ำจากเกาะเว้ย แต่ถามว่าทำไมพี่ถึงไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือสองตัวนั้นนะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นแบบมันไงมันดูเพื่อควายดูอะไรอยู่อะอีกอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่าไม่ใช่สองตัวนั้นเนี่ยมีเหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งเลยว่ากั
ไอเอเลน่าแม่งบอกว่า C4 it late is soon ตอนมันบอกว่ามันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันบอกว่า C4 อะไรไม่รู้อะแล้วมันก็โอ้ยเอเลน่าฮ่าฮ่าฮ่าเออไอสัตว์คนไทยเหี้ย
เออไอ้เหี้ยคนไทยสัตว์ ก็ขึ้นมุมไหนวะ ไอ้เหี้ยแล้วกระแดะพี่อังกฤษน้ำพ่อมึงนะ ไอ้เหี้ย กระแดะพี่อังกฤษไอ้สัตว์โดนแน่ไอ้เหี้ยไม่ได้คนไทย กะกระแหละไอ้เหี้ยแล้ววะ เอ้ย ไอ้ เหี้ยการหาเรื่องกันแล้วแหละ เอาเนี่ยมึงมาเอาอุปกรณ์มาทำเตียงมา มียังอุปกรณ์ทำเตียงอ่ะ
ไม่มี
สัตว์บ้านเริ่มผุไอ้เหี้ยดีนะเอาหินมาใส่ทัน โอ้โหเลือดหายไปเยอะเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ยมันเรียกว่าแอดมีสองไอ้สัสโน้ผี เอี้ยคนดีเลย
อะไรวะ
ไม่มันบอกว่า ไม่รู้มีสองก็คือมันก็คือบ้านเก่าแล้วแล้วมันก็บอกว่าโน้มแล้วไอ้แมทได้บอกอยู่แล้วอี
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้สัตว์ ยังไม่แล้วมันจำชื่อมึงได้
แมทเดทหนึ่งในเป้าหมายหรอก
ไอ้เหี้ยเล่นลีล่าเล่นลีล่า
ไอ้สัตว์เจอกูแน่เหี้ยทีละตัวกู ตามมาพ่อมึง กูไล่ตามทีละตัวไอ้เหี้ย เฮ้ยบอสเดี๋ยวดูบ้านผมก่อนดูบ้านผมก่อนนี่ผมออกแบบกับพี่
ว่าอะไร ใช้ได้จริงก็เอาให้มันใช้ได้จริงนะ
ดูครับดู โคตรจริงครับ
ตอนเนี้ยหลังนี้พี่จะเอาไปเก็บของก่อนไอ้เหี้ย
บอกให้ ดูดิบอสนี่ดู
เอาวะ
ดูหน้าจอดูหน้าจอ เดี๋ยวผมจะใช้ดินสอ โอเค
เอามึงไหว้ใส่ก่อนพี่ค่อยดูมึงไหว้ใส่ก่อน
อ่ะดูนะจ๊ะ บ้านแตกไปทั้งหลังเลยเวลาที่สี่ เมื่อวานนี้เวลา 4:55 บ้านเราจะโดนบุกละ จากตรงนี้เห็นบ้านด้วย
เพื่อนเราไปเล่นออสตากันยังไม่มาไอ้เหี้ยแบ็คเล่นออสตา ไอ้เหี้ยแบล็คเล่นออสตาว่ะ ไอ้การดีมีเดียต้องใช้แผนเปลี่ยนชื่อจริงวะเหี้ย มึงสร้างวีรกรรมเรือนไว้เยอะไปวะ
เดี๋ยวทำเลยเดี๋ยวทำเลยก่อนเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนตัวละครเป็นโทเมโทซามูไร ชื่อว่าอะไรดี
ไม่รู้ว่าอิตาโดริยูจิก็ได้มั้ง แต่ตัวละครที่มึงตอนมึงเอามาเล่นแบบนี้มึงต้องเปลี่ยนอวตารซะหน่อย <laughs> แต่ว่าตอนเล่นแบบอื่นมึงก็เปลี่ยนเป็นอิตาโดริยูจิมึง เพราะแม่งคงจะไม่จำชื่อจริงหรอกเว้ย เพราะว่ายังไงมันก็ดูแค่ชื่อช่องแชทอะ
เออเพราะเราก็ดูกันนะ
เราหาละเอียดไอ้ <laughs> ไอพีตัวดีเลย แคน
แล้วเมื่อไหร่มันจะมา มาแล้วเว้ย เล่าให้ผีฟังเดี๋ยวผมบอกอีกทีแหละ ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในที่เราก็คือรู้หมดแล้วว่าบ้านเราเป็นไงตอนนี้
ใช่เหรอรู้แล้ว
เออรู้เลย ทั้งเอิร์ธทั้งไอ้ต้นน้อยบี
<laughs>
แม้แต่ไอ้การยังบอกเลยไอ้เหี้ยกูได้เมื่อวานกูเข้าไปกูยังเข้าไปไม่ทันไรเลยเหี้ย
โดนโดนยิงตายคาหน้าบ้านเลย
กูตายแล้ว แล้วมันบอกว่าเออดีแล้วที่บ้านแม่งพังไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขี้เกียจใส่รหัส
ไอ้ดีก็เฮียไปบนของ พี่ไม่ช่วยหาฝาที่ต้องทำโต๊ะอะไรใหม่หมดเลยวะ โต๊ะเราไปหมดเลยเว้ย
ไม่
โต๊ะทำปืนโต๊ะทำอะไรอะเกลี้ยงเลย ไอ้เชี่ยดี
บ้านเราอยู่ไหนวะ
ดีนะบ้านเราอยู่เฮดหนึ่งไง เออแล้วก็บ้าน
ประการใหม่อะ
B5 เราโดนรื้อพร้อมกับบ้าน B2 เลยเว้ย
อ๋อว่าเราไม่เย็นเนี่ย อันนี้แหละอะไรวะ กลับบ้านมารถชน
ทำไมวะ
มาตองชน
เอาสองชนนะ
เออ หัวหนูกระแทกแต่ไม่เป็นไรเพราะหนูกระแทกเบาะ สบาย นายวิน
<laughs>
แต่รถมอตองไม่วิน
รถมาตองเข้า
รถมอตองกระโปรง ไม่ยุบดิเสยขึ้นมาเลย
เอามาตองก็เป็นคนชนนะ
อันนี้ไงบอส กระบะคันหน้ามันกำลังจะไปใช่ไหมแล้วอยู่มอไซค์มันตัดอ่ะกระบะคันหน้ามันก็เบรกมอตองเบรกไม่ทัน
ไอ้มอไซค์คนตีนวะ
เออแต่สุดท้ายเหมือนมอไซค์กลับมาหามั้งไม่กลับมาไม่รู้อะไม่รู้อะ
ตอนนี้เจอไอ้สตีฟเพื่อนไอ้แบล็กไอ้แบล็กแม่งเล่นออสตาร์
แล้วบัส
อืม ไอ้เชี่ยมันมีคนเอาธนูมายิงพี่
โอ้ยอาวุธก็ไม่มีมีแต่หิน
ไอ้เหี้ยพี่ มายังมึงมาเร็วรีบมาเร็วรีบมาเร็วหมูไอ้ขวิดพี่อยู่
หมูไปเลย คนยิงอยู่ไหนรู้ปะ
โอเคหมูหนีไปแล้วไอ้เหี้ยคนยิงตายหาไปแล้วโดนพี่ยิงตาย
โอ้ย
ไอ้ฝากาวเหี้ยเต็มเลยอาหารโอ้โห
ขออาวุธแล้วกัน
บุเรียวคุโช
ไอ้การมีคนมายิงพี่ไอ้เหี้ย
เอาเอ้ย
ไม่พี่ข้ามตายหาแล้ว
พี่
ฮัลโหล
ไอพี่เดี๋ยวพี่เอาของมาเก็บบ้านก่อนนะ
เรายังไม่ได้ว่าเป็นบ้านเลยพี่
ไอพี่ มันเอาปืนมาพี่ ไอ้เหี้ยปืนตะปู
โอ้ยยิงไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันคือใครวะ
โอ้โดน
ดูชื่อไม่ทัน
แตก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 
สวยสวยสวย